ครีมตัวที่2นะคะชื่อว่าเจนีวาค่ะเป็นครีมนวดอนุภาคนาโนเช่นเดียวกันค่ะเจนีวานะคะสรรพคุณของเจนีวาก็ช่วยตัดพันธุกรรมไขมันนะคะเราต้องการให้ไขมันตรงไหนสลายนะคะให้ทาตรงนั้นทาได้ทั้งเช้าเย็นระหว่างวันก็ทาได้นะคะทาบริเวณต้นแขนต้นขาหน้าท้องหรือว่าเหนียงนะคะทาได้เลยนะคะตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากราสเบอร์รี่ค่ะราสเบอร์รี่นะคะจะช่วยในการย่อยให้เซลล์นะคะมีขนาดเล็กลงค่ะเพราะว่าใครที่อ้วนมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเซลล์ไขมันจะมีขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าทาตัวนี้เข้าไปนะคะมันจะช่วยปรับให้เซลล์ไขมันมีขนาดเล็กลงเล็กลงนะคะหรือว่าใครที่ทาแล้วไปออกกำลังกายนะคะจะสังเกตได้ว่านะคะบริเวณที่เราทาจะมีการจะทำงานทันทีนะคะยุบยิบยุบยิบยุบยิบเราจะรู้สึกเลยว่าเหงื่อออกเยอะมากบริเวณนั้นนะคะตัวที่2นะคะคือชาเขียวค่ะสารสกัดจากชาเขียวทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าชาเขียวช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลลดไขมันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะชาเขียวและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือสารสกัดจากเมล็ดทับทิมค่ะสารสกัดจากเมล็ดทับทิมนะคะช่วยลด ไขมันในกระแสเลือดได้ดีมากๆนะคะซึ่งช่วยในการขับไขมันเลวนะคะและคงไว้ซึ่งไขมันดีค่ะไขมันเลวถ้าไปอุดตันตรงไหนนะคะการทำงานตรงนั้นจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะคะไขมันเลวที่ไปอุดตันตามหลอดเลือดนะคะไม่ว่าจะเป็นเลือดไปไหลเวียนหัวใจเลือดไปไหลเวียนสมองนะคะถ้ามีไขมันเลวไปอุดตันนะคะมันจะทำให้เลือดเราหนืดแล้วก็ไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูแลหลอดเลือดได้ด้วยนะคะและที่สำคัญหลายคนถามว่าถ้าไม่ได้มีไขมันใช้ได้ไหมใช้ได้ดีเลยค่ะเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระและก็ช่วยให้ผิวพรรณสดใสและกระชับผิวพรรณได้ดีมากๆนะคะใครที่ไม่ได้อ้วนก็สามารถทาได้นะคะที่สำคัญไม่ต้องกินอีกต่อไปค่ะถ้าคุณอยากให้รูปร่างดีนะคะคุณอยากให้สัดส่วนตรงไหนกระชับนะคะเต่งตึงนะคะทาได้นวดได้ทันทีค่ะเจนนิวาค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ